ชาวราศีเมถุนฮะ ดวงแฟนเสริมดวงเงินและโชคลาภให้กับตัวเรา เต็มที่นะฮะจากนี้ไป3เดือนคือตุลาถึงเดือนธันวานะครับ ก็เรียกว่าแฟนจะ อาจจะช่วยเหลือหรือให้โชคให้ลาภนะฮะ หรือบางทีบางคนบอกโหแฟนไม่ได้ช่วยเลยนะครับบางทีอาหยิบ ลอตเตอรี่นะอะไรอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะแต่ว่า ให้โชคให้ลาภทางใดทางหนึ่งนะครับ หรือให้ไอเดียและปัญญา ให้แนวทางการแก้ปัญหา ดวงแฟนเป็นอะไรหลายๆอย่างให้กับเราแล้วนะครับในช่วง3เดือนนี้นะฮะ เพราะว่า ดาวพฤหัสที่ย้ายนะครับเพื่อนๆครับ เขาเพิ่งย้ายมาสดๆร้อนๆนะฮะ ดาวพฤหัส คือดาวคู่ครองคนรักนะฮะหรือดาวเกี่ยวกับการงานนะครับ ช่วงนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งเงินทองและในตำแหน่งมหาอุดนะครับ ภาษาดาวฟังมันผ่านไป เพราะว่าผมจะสรุปให้ฟังหรือว่าแปลความหมายให้ฟังตีความตามดาวให้ฟังได้ว่าดวงแฟนนะฮะหรือเอาอย่างนึงก็ได้นะครับ งานนะฮะ จะให้โชคให้ลาภนะครับ ความรักที่เกี่ยวพันกับเรื่องของงานนะฮะ หรืองานโดยคนไม่มีแฟน ก็กลายเป็นงานเนี่ย จะส่งผลบวกให้เราเต็มที่ในช่วง3เดือนนี้นะฮะ ซึ่งมันจะส่งผลสมมติว่าเพื่อนๆค้าขายโอ้โหเจ๋วเลย ถ้าค้าขายเนี่ยดาวงานโคจรเป็นเงินทอง ก็จะมีเงินเข้าพิเศษ มีโอกาสได้รายรับพิเศษ แสดงว่าเผื่อเพื่อนๆนะฮะมีความตั้งใจ อยากทำอะไรพิเศษ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองนะฮะบางทีอยากจะจัดโปรโมชั่นอยากจะกระตุ้นยอดขายอยากจะทำเรียกว่ากระตุ้นการตลาดต่างๆนะฮะอะไรก็ตามที่เพื่อนๆเล็งเห็นนะฮะ ช่วง3เดือนสุดท้ายจัดเต็มครับเพื่อนๆครับ ดวงเงินมาแน่ๆบางคน ขายของใหญ่ ขายบ้านขายรถนะครับโอ้โหแจ๋วเลยช่วงนี้ นัดคุยลูกค้าเลยครับ หรือช่วงนี้ฮะขยันเต็มที่ฮะ ถ้าเป็นเซลล์ขายทุกวันเลยฮะมาให้มันทุกวันครับไม่ต้องกลัวคิวใครนะฮะ คือพยายามอัดดาว ให้ที่มันเด่นนะฮะอัดงานให้เต็มที่นะฮะ มันยิ่งทำยิ่งได้นะครับ ดาวการงานคือดาวพฤหัสดาวคู่ครองกับดาวพฤหัส เป็นดาวดวงเดียวกันของคนราศีเมถุน โคจรให้โชคให้ลาภให้เงินทองให้ ทรัพย์สินต่างๆนะครับแสดงว่าถ้าสมมติว่าเรา คาดหวัง เรื่องเงินนะครับ ทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องของแฟน ก็จะได้นะฮะบางคนได้2ทางเลยโอ้โหนี่แบบ ยอดเยี่ยมนะฮะแต่บางคนได้ทางเดียว เพราะว่าแฟนตอนนี้ ยัง ยังหมุนวนนะฮะกับเรื่องงานเรื่องเงินคือกำลังมีปัญหาส่วนตัวเขานะฮะ ก็กลายเป็นงานที่จะสร้างเงินให้เราครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันเป็นตัวบ่งบอกได้ว่า ช่วงจากนี้ไปเพื่อนๆโฟกัสเรื่องเงิน เรื่องงาน มี3อย่างที่เพื่อนๆ ผมให้การบ้านนะครับ3เดือนนี้ ยิ่งทำยิ่งโฟกัสยิ่งขยันยิ่งให้ความสำคัญ เงินจะเข้ามากกว่าปกติหลายเท่า นะครับเรื่องแรกครับเรื่องงานนะฮะ ใครทำงาน ที่สัมพันธ์กับเงินเช่น ค้าขายรายวันเงินมันเข้าถูกไหม ทำธุรกิจโอเคจัดโปรโมชั่นหรือว่าหาวิธีกระตุ้นยอดขาย หรือ บางคนนะครับ อาจจะ ลดแลกแจกแถมนะครับอะไรก็ตามแล้วแต่เพื่อนๆนะเพราะว่าแต่ละคนงานไม่เหมือนกันถูกไหมครับเป็นเมถุนนะแต่ว่าเป็นเมถุน ราชการอาจจะได้โชคลาภ แฟนดีหรือว่าแฟน มอบของขวัญของอะไรพิเศษให้นะฮะ ก็โอเคหรืออาจจะเป็นเงินกันนะครับ แต่ปริมาณอย่าเพิ่งมองโอ้โหแฟนจะให้เงินล้านหรือเปล่านะฮะเอาปริมาณที่ แฟนเราให้ได้นะฮะ ถ้าแฟนเราเป็นเจ้าสัวนะครับคือเป็นเศรษฐีเป็นระดับแบบหาเศรษฐี เราก็จะได้ตังค์เป็นเยอะมาก แต่ถ้าแฟนเรานะฮะ ก็ยังเป็นคนหาเช้ากินค่ำอยู่ ก็อาจจะช่วยบางอย่างหรือซื้อของบางอย่างให้เงินมันก็เป็นโชคนะฮะ ฉะนั้นบางทีว่าวาสนาบางอย่างก็แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือได้นะครับมันมีคำว่าได้ แน่ๆนะฮะ คิดว่าต้องได้แน่ๆแล้วก็มีโอกาสที่จะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงฟลุกๆก็มีนะ อย่างน้อย อาจจะซื้อทิ้งไว้นิดๆหน่อยๆนะฮะหรือแบบพอเป็นน้ำจิ้มใครที่ไม่เคยเล่นนะฮะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ได้ทั้งอื่นเองนะครับ ไม่ต้องสนใจก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะแฟนให้ หรือแฟนขายของได้แฟนขายที่ได้ หรือได้ทรัพย์สินบางคนได้ทรัพย์สิน จากคนรักนะครับบางอย่างที่มีค่ามีราคาจะไม่ใช่เงินกันนะเป็น ทรัพย์สินสิ่งของกันนะฮะฉะนั้นช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดแฟนดูแลแฟนนิดหนึ่งนะเอาหัวใจนิดนึงครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆให้ แล้วก็เรื่องของงานนะครับช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องงานนะฮะ พยายามอย่าสร้างปัญหาในที่ทำงานพยายามโอนอ่อนผ่อนตามเรื่องงาน พยายามขยันเต็มที่เรื่องงานใครค้าขาย ใครฟรีแลนซ์ใครเป็นนักธุรกิจใครเปิดร้าน ช่วงนี้ หาวิธี กระตุ้นยอดขายได้แล้วนะครับอย่าขายไปทั่วไปนะฮะ จังหวะดาวมาทรงนี้เนี่ยมันมีคนสนับสนุนนะฮะมีข่าวดีๆนะฮะบางทีแต่ไม่ใช่โอ้โหต้องขายดีทุกวันนะฮะ เดี๋ยวบอกขาย ไม่ดี 2-3 วันบ่นเลยนะ เอาภาพรวมของ3เดือนนะฮะ ไม่เอาเป็นวันนะฮะบางสัปดาห์จะเงียบกันนะ แต่กลายเป็นอีก2สัปดาห์เงินดีนะครับค่าใช้จ่ายหรือรายรับเพียบก็มีนะฮะเห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ด้วยกันนะฮะไม่ใช่ว่าต้องเข้าทุกวันหรือเยอะทุกสัปดาห์ แต่มีโอกาสบางทีเงียบๆอยู่นะอยู่มีเงินก้อนเข้าเลยก็มี มีออเดอร์ใหญ่เลยก็มีนะฮะ ว่าไปนะครับบอกได้เลยนะฮะ ถ้าใครที่ทำงานประเภทต้องแบบทำบางอย่างเพื่อขายผลิตบางอย่างเพื่อส่งนะฮะ3 เดือนนี้จะมีออเดอร์ใหญ่ นะครับ มีออเดอร์พิเศษเข้ามานะครับ มันเป็นดาวของงานที่ได้เงินก้อน แล้วมันก็คุ้มค่าต่อความเหนื่อย มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาที่ทำให้เราชื่นใจนะนั่นก็เป็นจุดเด่นนะครับฉะนั้นใครที่ อยู่ในราศีนี้นะฮะแล้วก็อยาก จะได้เงินก้อนนะฮะช่วงนี้ก็พยายามขวนขวายขยันเต็มที่ของเราไปนะฮะเพราะว่า บางทีช่องทาง บางอย่างมันเปิดหลังจากความขยันเต็มที่นะครับ มันจะมีดวงมงคลนะฮะ เหมือนกับขยันระดับหนึ่งนะฮะดวงไม่เปิด ดาวอังคารเด่นดาวอังคารในเดือนของดาวอังคารคือความขยัน อยู่ในเรื่องของการเงินอยู่ในเรื่องของงานมันต้องขยันแบบที่สุดนะฮะดาวอังคารคือดาวแห่งความขยันแบบที่สุด ดวงมันเปิดเงินเข้านะฮะเงินไหลฉะนั้น บางทีดวงชะตาเราอาจจะเป็นแบบต้องขยันแบบเต็มที่ที่สุดนะฮะ เงินจะเข้าแล้วพอเข้ามันเข้าแบบโอ้โหล้นหลามเลยนะฉะนั้นเพื่อนครับช่วงนี้พยายามขยันเต็มที่หา ช่องทางให้มีผลงานให้ได้ จะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือจริงๆก็มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสเด่นนะฮะช่วงนี้มีโอกาสมีโชคฟลุกๆนะ ไม่ใช่ว่าแค่งานอย่างเดียวบางทีมีอะไรดีๆมีคนมอบของให้ มีคนไม่ให้ให้อะไรที่เราแบบพึงพอใจ แล้วก็ปลาบปลื้มนะเนี่ยฮะคือจุดเด่นนะครับ นี่นะเพื่อนๆครับก็ลองพิจารณาดูนะช่วงนี้ขยันเต็มที่ อยู่ใกล้ชิดแฟนเต็มที่ แฟนมีอะไรให้ช่วยก็ช่วยนะครับหรือว่า อยากจะได้อะไรที่พิเศษนะฮะเกิดขึ้นนะครับในช่วง3เดือนนี้บางคนอาจจะได้พาแฟนพาไปเที่ยวไกลๆแฟนพาไปทานของอร่อย หรือแฟนพาไป ที่แบบเราประทับใจนะฮะก็ได้แต่ว่า โดยรวมอาจจะเป็นเรื่องของเงินทองนะ หรืออีกอย่างคือปัญญาดาวพฤหัสคือดาวแห่งปัญญาปัญญาเป็นทรัพย์สินเพราะว่าช่วงนี้ อย่าทำอะไรที่ซิกแซกนะอะไรที่มันซิกแซกเทาๆดำๆไม่ค่อยโอเคดาวพฤหัสมันเด่น ทำอะไรตรงไปตรงมาจะมีข่าวดีเลี่ยงการทำอะไรที่ซิกแซกด้วยนะ มันจะถูกจับได้นะ ถ้าทำอะไรที่แบบเทาๆดำๆเนี่ยไม่ดีนะจะถูกจับได้นะ ทำอะไรตรงไปตรงมาเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมีคนเห็นคุณค่าสปอตไลท์ส่องทำให้คนเห็นผลงานของเราเขาก็โอเคชื่นชมแล้วก็อาจจะซื้อมาขายไปซื้อขายแล้วเปลี่ยนหรือว่าขายของหรือบางทีขายงานได้นะฮะโอเคครับขอให้โชคดีนะครับเพื่อนๆครับ จากนี้จนถึงสิ้นปีนะ ขวนขวายนะฮะมีเรื่องดีๆแน่นอนครับโชคดีครับ เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ